สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮ่าพี่น้องป้องปายครับเฮ็ดกับข้าวกินเลี้ยงได้ไหมเนาะ
มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวกินแลงลูกซื้อไอ้
เมนูหยังนี่เมนูหยัง
มีเห็ดเผาะมีปลาหยาง
นี่ นี่ครับ
แล้วมีเห็ดเผาะมีปลาหยางมีผัก หวาน
แกงเห็ดเผาะนี่ใส่ปลาเผาะปลาน้ำโขงครับปลาไหลมองมานะ เครื่องผักเครื่องเคียงมานี่ครับครบจัดเต็มเลยครับนี่ ผักติ้วแล้วก็ผักอีตู้ครับแล้วก็มี ผักคะครับนี่
ผักคะ
ทีเด็ดครับนี่ผักหวานป่าครับแนวแซ่บเลยครับ
ผักหวานป่าแซ่บ
ส่วนแมงแคงกระหังผึ้งกำลังปิ้งอยู่อีกเตาหนึ่งครับ มันจังสุกเร็วได้กินเร็วนะมื้อนี้ครับผมจะแกงเห็ดซูเมียกินได้มื้อนี้ฮะแม่เห็ดนี่แก่บ่หรือพอดีนี่
พอดี
พอดีเนาะ
แต่ปาดเอาน้ำมันเข้าเอาน้ำ
มันจะได้รสชาติในน้ำมันเนาะ
มันยังได้รสชาติ
น้ำมันจะเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ
น้ำแม่น
พี่น้องเอ้ยนี่ขนาดนี้เห็ดเผาะนี่เพิ่งขายเป็นกองครับกองละสองร้อยบาทครับนี่
ครึ่งโลเลยเนาะ
ครึ่งโลเลยครับนี่
มาเด้อมากินแกงเห็ดเผาะด้วยกันเด้อ
นี่ครับ นี่ พี่น้องครับผมจะเล่าสู่ฟังนะครับแกงเห็ดเผาะใส่ปลาเผาะแล้วก็ใส่ผักหวานป่านี่ ของมันคู่กันครับแซ่บเมนูนี้ครับลองมึงเด้อปลาเผาะหรือว่าปลาเนื้ออ่อนในทุกชนิดครับปลานะปลาหนูปลาย่อนไหมเนาะ
แม่น
ได้หมดเนาะปลากดแห้งคัก เฮ็ดก็พอดีงามเนาะแม่เนาะ คั่วกินคือสิแซ่บเนาะ
คั่วมันมันมัน
คั่วจ้ำเจียวเนาะ
คั่วจ้ำแจ่วถ้ามันหลาย
กับข้าวพี่น้อง เกือบสามทุ่มครับเฮ็ดซอยกันแล้วเร็วนะเพื่อได้กินกับพุละสี่ทุ่มหมดแล้วครับมื้อนี้ ใส่แกงนี่ถ้าทำแรกมันบ่แซ่บ
เออใส่เลย ไปหาไปล้างอันนี้ก่อน
อันนี้คือเห็ดเผาะหนังครับผมซื้อมาจากตลาดแรง อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมครับเป็นตลาดที่มีของป่าอาหารตามฤดูกาลนี่ขายหลายครับถ้าเข้าไปในช่วงนี้นี่ครับนี่เราจะได้ทั้ง เห็ดเผาะเห็ดระโงกแล้วก็พวกแมงแคงครับแล้วก็มีห้างผึ้งขายนำครับ แมงแคงครับร้อยหนึ่งในสมิลานี่ แมงแคงจิก นี่ครับปลาแดกแซ่บครับปลาแดกปลาน้ำโขงเลยนี่ เอาเสร็จสามบวกก่อน
เฮ็ดอันนี้ให้มันเออ
ครั้งแรกในชีวิตผมแกงเห็ดครับ
อันอันนี้ล้างเลย
เพิ่นบ่ได้เอาเพิ่นบ่ได้ใส่ นี่อะไรเอ่ยนี่หน่อไม้ส้ม
ไฟกับพอดีครับ
ขวดหน่อไม้ส้มนั่น
ส่วนเครื่องเคียงพวกผักหวานป่าหรือว่าผักติ้วผักอีตูนะครับใส่บัตรปิดท้ายครับ ระหว่างนั่งเผา แกงเห็ดครับ หอมนะ เดี๋ยวได้ใส่เลย อย่ามันโลครับ นี่ ปึ๊บไป หม้อเดือดแล้วก็เอาเครื่องเคียงใส่แกงเห็ดครับ แม่ไม่ยังอันนี้คือคักแค่นี่
มะม่วง
กินของขนาดมะม่วงไข่นี่เนาะ
ม่วงไข่เก็บมา
อามาเซเมขึ้นหลายแค่นี่
สวนหัวบ้าน
โอ้พี่น้องเอ้ยโคตรฟินเลยครับ กินแล้วพี่น้องเอ้ยสมปากขนาดจะกินขนาดพี่น้องเอ้ย
หวานแซ่บ
หวานบ่แม่ มันหอมแน่
หวาน
น้ำลายแตกครับพี่น้อง
มันหอมไหน
มันหอมแซ่บแซ่บเด้มะม่วงโบราณ
<laughs> อันนี้มะม่วงไข่ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ
โอ้ยไม่บ่แซ่บนี่
มะม่วงไข่นี่แม่อยู่ลาวนี่เขาเมาหมดสวนหมดบ้านอันใดเขาเฮ็ดมะม่วงกวน
บะ
มะม่วงไข่นี่
อ๋อ เก็บขามัน
มะม่วงไข่ครับ
หวานบ่แม่
นับมือนี่หากินยากแล้วมะม่วงนี่เนาะส่วนหลายคนที่มีนี่
มีต้นเดียวอยู่หัวบ้าน
บักทิ่มกกทิ่มหมดเฮ็ดเป็นเสื้อเฮ็ดเนาะ
แม่นเพิ่นตัดทิ้ง
เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหมด
กินกิน
อืมแซ่บ
แซ่บเนาะแม่เนาะ
แซ่บ
เบิ่งทรงแล้วเจ้านี่แกงเฮ็ดมาแรงคือสิบ่กินเนาะกินมะม่วงแทนเจ้าคักขนาด
หอม <laughs>
<laughs> อันนี้
ของบ่เปื้อนมือเปื้อนไผเปื้อนมัน
แม่น
ก็ไปล้างมือเอา
กระดาษทิชชู่จักอยู่หม้องไหนเด้อมาเถอะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะซิมบ่กล้าซิมดาดปาก ไฟแฮงโพด
กินได้ดิ
เด็กบ่พอมัน
เนื้อนี่แห้งสอมหอม
เอาใส่บัวหนึ่งก่อนใส่จองหนึ่งก่อน เมื่อกี้มันจางนะครับ รสชาติมันยังบ่โอเคปานใดนะ คนก่อน พี่น้องครับ ตอนนี้รสชาติน่าจะโอเคแล้วครับ
น้ำผึ้ง น้ำผึ้งแท้ได้
เพิ่งเทได้ ฮ้อนๆเลย โอ้งามขนาด นุ่มขนาด
ปิ้งห้างเพิ่งเดือนห้าพี่น้องเอ้ยกินสุดยอดเลยครับ นี่พี่น้องครับ แนวกินบ้านผมนี่สุดยอดทุกเมนูครับมื้อนี้ แนวหากินยากครับ
อือฮึ
ทั้งเพิ่งผมนำหลายเทื่อเลยแม่เอ้ยนี่
เออใช่ ๆ เนี่ยว่า
ไปห้าเทื่อนี่บ่ถึงจังหวะมันนะ
โอ้
หายากขนาด
มันบ่คืออยู่บ้านอันมันบ่อันหยัง
สารสินมีแล้วหลาย
กาฬสินธุ์หลายเนาะ
เอาสิปรุงเด้อบัดนี้ปิดท้ายอันนี้
แซ่บขนาดละบัดนี้
เป็นวาฟเฟิลเลยโอ้นี่อาหารเช้านี่เพื่อสุขภาพนี่โอ้ โอ้โหพี่น้องเอ้ยกินโคตรหอมเลยครับนี่นี่
สมัย ช่วงหนึ่งค่ะ
แซ่บแท้ๆแซ่บ
โอ้โหโคตรฟินเลยพี่น้องเอ้ยนี่ใส่ผักหวานครับ
ช่วง
มันตบด้วยอันนี้
ผักติ้วครับ อย่างนี้ผักติ้วกับไอ้ผักอีตู้ครับนี่พี่ไทยนี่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 
เตรียมบ่วงเตรียมจานแล้ว
กระตกแดง กระตกแดงดี ขวด ตก
โอเคโอเค
เออหอมแล้วค่ะ
บอกแล้วปิดฝาหม้อ
เอาปิดผามันไว้บัดนี้
ตอนนี้ครับกับข้าวแล้วนะครับสองเมนูครับ นี่ นี่สุดยอดครับอาหารบ้านเฮาครับ
อันนี้นะ
นี่พี่น้องครับ ตอนนี้ครับแกงเห็ดนี่สุกแล้วครับ
ปีนลง
ปีดลงคนพี่น้องเอ้ยนี่
เออ
สีสันมันจะงามไหมเนาะนี่
เออ
ถ้าเบิ่งรวดเห็ดเผาะกับปลาเพาะเนี่ยในเซลกันนี่ ใส่ปลานี่เพื่อความนัวครับเพิ่มความนัวให้มันนะ
ซิมซิม
บอกซิบแล้วมันเสียบละ
แซ่บแล้วบ่
เสียบแล้ว ซิบเบิ่งรวดฝีมือครับแม่เอ้ย ไปไหนเค็ม
พอดีแซ่บ <laughs> พวกบ่เผ็ดเนาะพอดีเลยบอกเผ็ดตำใส่สองเทื่อ
อืม แล้วครับนี่แกงเห็ดแล้วเลยครับนี่ เมนูแซ่บครับนี่เต็มหม้อเลยครับนี่โอ้สุดยอดเลยครับแกงปลาน้ำโขงใส่เห็ดเผาะครับ นี่ครับ
เออโคตรตกแป๊บหนึ่ง
นี่
มึงก็มากินข้าวบ่มึง มันล้นละกินกับเผือก เนาะมื้ออื่นมึงไปหาเฮ็ดนะมื้ออื่น ไอ้น้องจะไปนำมื้ออื่นนัดมึงพ่อมันอยู่สิ มึงหาอยู่สิ น้องใด โม บอกคุณแกมจะไปนั่ง แกงเห็ดเผาะอยู่เดี๋ยวนี้
ทีเลยครับหม้อมันเซาฮ้อนละ
เออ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 โทษค่ะมัน เออตักไทยลูกอยู่หมองหมองนึง
โอ้ยโอ้นี่
พ่อเด้
ฟินมากๆเลยครับพี่น้องครับแนวกินแรงนี่ครับมาด้วยครับมากินข้าวเล่นกันครับนี่ โอ้โหเป็นไงโออร่อยไหม ขอชิม
ผมจะเอาตัวนี้วาง
หวานหวานเค็มๆมันมัน
ลอง
มันนัว
หวานหวานเค็ม
น้อง นี่คือแกงเห็ดเผาะฝีมือผมเองครับ
เอา มามานี่เอาอ่ะ
ครั้งแรกในชีวิตครับ
คือบอกมาทางที่
เห็ดแกงเห็ดสู่เมียกิน
เอาจานมาให้แม่อีกใบหนึ่งสิ
ไม่มีน้ำเลย
เออ มาทางพี่เรามาทางนี้มาทางนี้
กินแกงเห็ดไปน้องเลยนี่ เห็ดเนี้ย
แงะบ่ ตั้งหลายน้ำแล้วยังแงะอยู่
สอง
ชิมหมกหน่อไม้ก่อน
นี่น้อง สุดยอด
ฝีมือโฟม
เสื้อพ่อนี่พอดีอ่อนไหมข้างหน้า ผมเดินต้อง น้อง
เมื่อหน้าหน้ากระเป๋าเตอ
หลายเนาะแปดสิบบาท
แปดสิบบาทบอกถ้ามันอ่อนไหน
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งนี่ครับ มันด่าแล้วยำนี่ฮะ
เมื่อหน้าเบาเตอออกมากับ ไม่อ่อนกินแซ่บ
อืม ผมชอบอะไรมันนี่ อันนี้อร่อยกว่านี้นะ
อันนี้เอา
มันมีปลาด้วยอร่อย มันนัว โอ้ลืมเอิญพี่น้องครับมาด้วยครับมากินแกงเห็ดเผาะในกันครับนี่ข้าวแลงที่บ้านสวนครับ
มันได้กินข้าวเลย
กินสี่ทุ่มครับพี่น้อง
สี่ทุ่มบอลเนี่ย
ครับน้อง
เป็นข้าวดึกไปแล้ว
เออ นี่พี่น้องสุดยอด อาหารอีสานแซ่บทุกเมนูครับโดยเฉพาะยามฝนครับมีหลากหลายเนาะแม่เนาะ
อืม
หน่อไม้เห็ด พี่ลึกอะไรนี่ฮะ นี่ปลาเพาะนี่
ปลาเพาะ ไม่ใช่เพาะอยู่นะ
ย่างใส่ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวนะครับเนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็
สวัสดีค่ะ
ดีครับพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่แหละเข้ามา ลงไปรถ